สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมลุงทุ่งแห่งช่องทุ่งพุทรา ช่องที่นำเสนอวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมา ในด้านขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม การดำรงชีพ การประกอบอาชีพ การทำมาหากิน อัตลักษณ์ของความเป็นโคราช โดยเฉพาะภาษาโคราช ช่องนี้เป็นช่องที่ใช้ภาษาโคราชในการดำเนินรายการตลอดรายการ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ โอ้ อากาศดีครับ อากาศดี <laughs> ฝนไม่ตก แต่ว่าก็ครึมๆ ครึมๆ ฝนไม่ตกมาวันหนึ่งแล้ว เพิ่งตะจีเว้นนี่แหละว่าวันหนึ่ง ดูครับสภาพก็ขมุกขมัว ครึมๆ อยู่ตลอด แต่ก็ดีแหละมันไม่ตก ทีมงานคนทำงานนะครับ ก็จะได้ โอ้ อากาศเย็นสบายทำงาน วันนี้ก็จะพามาติดตามดูการทำงานของทีมงานหนึ่งฤทัย ตอนนี้ก็กลับมาแล้ว กลับมาจากปากช่อง มาจากตีนเขาใหญ่ แต่ว่างานยังมีเสร็จ กลับมาชั่วคราว <laughs> เพราะมีงานหลายด้านหลายหน้านะครับ ทางเขาใหญ่ก็กำลังปลูกต้นไม้ ที่นี่ทางนี้นะครับ ก็ได้รับการติดต่อมาอีกแหละ ทางทีมงานก็งานชุก ตอนนี้กำลังงานเขา โอ้ ต้นทุเรียนต้นนี้ดูนะครับ ก็ได้ต้นทุเรียนมาว่าจะเอามาปลูกกับสวนดาว่าเด้ <laughs> โอ้ กำลังสวยงามเลย ซื้อมาสี่ห้าต้น มีคนติดต่อมาให้ไปปลูกดอกไม้ให้เพิ่มอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ทีมงานก็เลยกำลังเตรียมงาน ในขณะที่ที่ปากช่องเขาใหญ่ก็ทิ้งคนงานให้ทำงานที่นั่น ก็เดี๋ยวก็จิพาคนมาส่วนหนึ่งกลับมา มาเตรียมแปลงปลูกอยู่โคราช ได้ยินว่าเขาจะปลูกประดับอยู่ในสวนกาแฟว่างั้น โอ้ สวนกาแฟจักอยู่ตรงไหน เห็นว่าเป็นค่ายทหาร ค่ายสุรธรรมพิทักษ์นะครับ ก็ติดต่อมาอีกเจ้าหนึ่งว่างานเก่ายังมีเสร็จเลย ได้งานใหม่มาอีก สวนอยู่ที่บ้านนะครับ ที่โคราช ที่พิมายเนี่ย ทีมงานก็กำลังเตรียมพันธุ์ต้นไม้ โอ้ ตอนนี้ได้รับการสนใจสั่งจอง สั่งซื้อ บางเจ้าปลูกหลาย เขาก็สั่งให้ไปปลูก จ้างไปปลูกเลย ง่ายดี ผู้เชี่ยวชาญทำแปลงให้พร้อม บางคนก็สั่งไปเขาจะปลูกเอง เอาสั่งไปไม่มากก็ไปปลูกประดับนะ ก็สามารถ ท่านที่สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ติดต่อมา ลุงทุ่งก็ลืมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ คลิปนี้เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ก็ติดต่อมา สามารถสั่งซื้อได้ ก็มีคนทักท้วงเข้ามา ว่าสนใจอยากได้จะทำยังไงนะครับ ต้นพันธุ์ที่มีอยู่ตอนนี้ก็ ก็สามารถผลิตได้เรื่อยๆ ครับ เพราะมีต้นแม่พันธุ์เองอยู่ แล้วก็ที่เป็นต้นมาร์กาเร็ตนะครับ สร้อยทอง หรือคัตเตอร์ คลิปที่แล้วก็ถ่ายเห็นแล้วว่าดอกมันสวย นั่นขนาดยังไม่สมบูรณ์เต็มที่นะครับ <laughs> เพราะว่าพอดอกกำลังจิสมบูรณ์ กำลังเริ่มออกตูมๆ ก็มีคนมาสั่งให้ตัดดอกขายให้อีกแหละ โอ้ย ก็เจ้าของก็มีแต่ปลูกก็ไม่ได้ดูความงามสักที <laughs> แต่ว่าเชี่ยวชาญอยู่แล้ว เอาเพื่อท่านผู้ชม นี่ครับ ตอนนี้แปลงก็เป็นถาดเลยครับ ถาดนี่ก็คือเขาเพาะลงไปในหลุม เพื่อให้รากมันติดก่อน พอรากมันติดแล้วต้นมันใหญ่ เขาก็ตัดต้นเพื่อให้มันแตกหน่อใหม่ พอแตกหน่อใหม่นี่บางแปลงบางถาดนี่ก็เริ่มแตกหน่อใหม่แล้วครับ ก็จิพร้อมลงปลูกได้เลยนะครับ ท่านที่สั่งซื้อก็จิส่งไปเป็นถาดอย่างนี้แหละครับ เพาะพันธุ์เรียบร้อยแล้วก็ต้นพันธุ์แข็งแรง ก็สามารถจัดส่งไปให้ได้ พร้อมปุ๊บก็ปลูกได้เลย ถ้ามีพื้นที่หลายอยากให้ปลูกให้ ก็ติดต่อประสานมาครับ เบอร์โทรนะครับ ติดต่อมาที่คุณยายประยูรครับ เบอร์โทร 096 650 6110 ตอนนี้ทีมงานก็กำลังเตรียมพันธุ์ที่จะเอาไปปลูกนะครับ ทางพันธุ์ที่จะไปปลูกในอีกวันสองวันนี่แหละ พรุ่งนี้เขาจะมาทำ เอาคนไปทำแปลงไว้รอ วันมะรืนก็จะเอาไปปลูก ทีมปลูกก็จะตามไปนะครับ โอ้ กำลังสวยงามเลยครับ ก็ติดต่อมาได้ ใครที่สนใจนะครับ อยากได้พันธุ์นะครับ ดอกไม้เอาไปปลูกประดับความสวยงาม หรือทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ถ้าจะไปปลูกเองก็สั่งติดต่อมา ก็ส่งได้ทั่วไทยครับ ถ้าสั่งมาหลาย หนึ่งฤทัยเขาก็จะไปส่งด้วยตัวเองเลย ใส่เต็มรถไปเลย ไปจังหวัดกระบี่ก็ไปส่งมาแล้วครับ ชุมพร โอ้ ชุมพรนี่เขามาเอาเองนะครับ มีไปส่งกระบี่ แล้วก็ไปรับปลูกตามสถานที่ต่างๆ ช่วงนี้ก็ช่วงใกล้หน้าหนาว พอหน้าหนาวนี่มันก็จะออกดอกสวยงามทันทีครับ ก็ใช้เวลาประมาณเดือนครึ่งครับ มันก็จะเริ่มออกดอกและบานนานบานทนนะครับ ดอกไม้ประเภทนี้ โอ้ ได้ชมความสวยงามกันทนเลย ลุงทุ่งก็อยากจะถ่ายรูปสวยๆ ไปให้ดูแปลงปลูกนะครับ ที่ปากช่องบางเจ้าเขาก็มิให้ไปถ่าย <laughs> เขาไม่มีให้ถ่าย เขายังปิดเป็นความลับอยู่ <laughs> ผลทางธุรกิจก็มีแต่หนึ่งฤทัยเขาก็ถ่ายรูปส่งมาให้ดูบ้าง ก็เอามาอัปโหลดลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน แต่ส่วนถ้าสั่งมีหลายก็ส่งได้ครับ ถามคุณยายประยูรว่า ต้นละ 5 บาทครับ ต้นพันธุ์ต้นละ 5 บาท เนี่ย หนึ่งฤทัยก็มีโอกาสช่วงนี้กลับมาก็มาเล่นกับลูกนิดนึง <laughs> ห่างหายจากลูก เมียนี่หายดอก คือเมียมีอยู่บ้านครับ หนึ่งฤทัยก็เลย โอ้ จักจิสบายใจดี มีสบายใจดี เมียมีอยู่บ้าน ถามว่าเมียมีอยู่บ้านแล้วไปไหนล่ะ ก็ไปด้วยกันนี่แหละครับ <laughs> ที่มีสบายใจคือเมียไปด้วยกันหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ก็ลูกก็อยู่กับคุณ ก็จะมีทีมงานจัดเตรียมต้นพันธุ์อยู่ที่นี่ ถ้าสั่งมีหลายก็จะส่ง สามารถส่งทางบริษัทขนส่งได้ทั่วไทยครับ ก็จะแพ็คกล่องส่งไปเป็นถาดเลย ถ้ายังมีพร้อมก็เอาไปแกะกล่องออกแล้วก็รดน้ำดูแลรักษาไว้ ได้ระยะหนึ่งก็ทำแปลงเสร็จก็ปลูกได้เลย หรือจะทำแปลงก่อนก็สั่งมานะครับ จะได้ให้ส่ง เขาจะได้จัดส่งไปให้ทันได้ปลูกพอดีครับ เนี่ย ทีมงานอันนี้ก็เตรียม ส่วนหนึ่งนี่เตรียมไปปลูกสำหรับที่จะไปปลูกกับสวนกาแฟนี่แหละ แต่อันนี้นี่ก็จะเตรียมไว้สำหรับคนที่จะสั่งซื้อ อันนี้เพาะติดแล้วครับเนี่ย รากเต็มแล้ว รากงอกแล้ว ก็เหลือตัดต้นให้มันแตกใหม่ มันก็จะได้ต้นสมบูรณ์ที่สวยงามแข็งแรงครับ นี่ครับ คุณยายประยูรนี่แหละครับ โทรมาก็พูดดังๆ นิดนึงครับ <laughs> คุณยายอาจจะหูมีปัญหานิดนึง ตามวัยเนาะ เอานินทาหลายไม่ได้ เดี๋ยวจะเกิดกับเจ้าของสักวันหนึ่ง <laughs> คุณยายประยูรครับ กับคุณยายอุบล แล้วก็อานวล ก็เห็นตาจวบมาเมื่อกี้นี่ไปทางไหนดู ก็จะเป็นทีมงาน คือเขาสั่งหลายก็เลยต้องเรียกตัวทีมงานเขามา กลับมาจากปากช่องส่วนหนึ่ง เพื่อมาเตรียมต้นพันธุ์ แล้วก็จะได้ย้ายไปปลูกแปลงใหม่ครับ นี่กำลังทำความสะอาด บางถาดก็พร้อมแล้ว อันนี้พร้อมแล้วครับนี่ ถ้าสั่งซื้อส่งไปให้ปุ๊บก็ลงแปลงได้เลย แต่อันบางอันก็กำลังเพาะ ก็ขยายพันธุ์ได้เรื่อยๆ นะครับ ยินดีครับ สำหรับท่านที่สนใจมีทักท้วงมานะครับ ติดต่อมาได้ ช่วงนี้สถานการณ์ของโรคระบาดก็มีปัญหาครับ ทำให้เกิดปัญหาทางเศรษฐกิจ ผู้คนนะครับ ก็เกิดความเครียด บางคนก็ โอ้ย ทำมาหากินอะไรก็มิได้ ไปค้าไปขายก็มิคล่อง เศรษฐกิจไม่ดีนะครับ โอ้ มาปลูกดอกไม้เล่นๆ ดูนะครับ ก็จะช่วยคลายเครียดได้ครับ ดูความสวยงามของต้นไม้ ลุงทุ่งก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบไม้ดอกมากๆ เลย ในสมัยเรียนนี่ โอ้ย อย่างชอบเลยวิชาไม้ดอกนี่ แต่ว่าก็ทิ้งมานานแล้วแหละ ไม่ค่อยรู้จักแล้วตอนนี้ คลัสเตอร์กับมาร์กาเร็ตนี่ก็เพิ่งจะเห็นนี่แหละ ส่วนใหญ่เขาจะปลูกทางภาคเหนือ จริงๆ แล้วมันปลูกได้ทุกภาคครับ ไม้ดอกมัน อันนี้มันจิว่าเป็นไม้ดอกเมืองหนาว มันจิเมืองหนาวยังไงเนาะ เพราะว่าถึงเมืองหนาวปุ๊บมันก็ออกดอกหน้าร้อนอยู่ดี <laughs> เริ่มหน้าหนาวก็เริ่มออกดอก หน้าร้อนมันก็ออกครับ นะ ต้นไม้ชนิดเนี่ย ก็จิตระกูลเดียวกับพวกเบญจมาศ พวกทานตะวันนะครับ เอาพูดภาษาวิชาการนิดนึง เขาเรียกว่าตระกูลคอมโพซิเต้นะครับ เป็นดอกดาวกระจาย ดอกบานชื่น ดอกรักเร่ อย่างนี้ครับ กำลังดูแลถาดที่เพาะพันธุ์เอาไว้นะครับ เพื่อให้มันแข็งแรงพร้อมจัดส่งลูกค้า หรือเอาไปส่งไป เอาไปปลูกนะครับ ตามสถานที่ต่างๆ ที่เขาติดต่อมานะครับ หนึ่งฤทัยก็ไปคุมงานปลูกด้วยตัวเองเลย ไปพร้อมกับภรรยา ทางนี้ก็คือวิ่งไปวิ่งมา โอ้ย เกือบ 200 กิโลครับ ร้อยเท่าไรเนาะ 170 กิโล ไปปลูกเขาใหญ่ ก็กลับมามีได้บ่อย ค่าน้ำมันก็แพงแพง แต่ว่าก็จักจิทำยังไงได้ คันจิย้ายบ้านไปอยู่ตรงนู้น เสร็จงานตรงนู้นแล้ว จิไปทางใหม่ก็จิย้ายใหม่อีก <laughs> เอา ก็เป็นเศรษฐกิจในครอบครัวครับ เศรษฐกิจชุมชนในครอบครัว ทำกันในครอบครัว ท่านผู้คุณยายทั้งหลาย เอา จิว่าผู้สูงอายุก็จิ เดี๋ยวจิโกรธ <laughs> คุณยายทั้งหลายครับ อยู่เงียบๆ เหงาๆ ก็มานั่งทำต้นไม้เล่นๆ ก็เงียบ ก็หายเงียบหายเหงาไปนะครับ นั่งคุยกันไป มีเรื่องคุยกันไป ผู้หลักผู้ใหญ่บางทีท่านก็ไม่อยากจะอยู่เฉยๆ อยากจะทำงาน แต่ว่าก็ด้วยวัยก็ทำงานอะไรหนักๆ มันก็ยากสักนิดนึง โอ้ มาทำดอกไม้นี่ก็สนุกสนานครับ มีงานให้ทำตลอดทั้งวัน ปลูกต้นไม้อยู่ในร่ม นี่ครับ แปลงถาดที่อยู่หน้าบ้านนี่ก็คือพร้อมแล้ว พร้อมแล้วที่จะเอาไปปลูก อันนี้ก็เตรียมที่จะไปปลูกวันปลูกในมะรืนนี่แหละ ถ้ามีโอกาสลุงทุ่งก็จิตามไปดู ถ้าเขาไม่หวงไม่ห้ามในการถ่าย <laughs> ก็จิถ่ายมาฝากท่านผู้ชมจะได้ดูว่าเขาปลูกกันยังไงนะครับ สำหรับตอนนี้ลุงทุ่งกับทีมงานทุ่งพุทราก็ต้องขอลากันแล้ว เอาไว้พบกันตอนหน้า ก็ฝากกดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ในการถ่ายทำนำเสนอวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมา มาฝากท่านผู้ชมกันต่อไป พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ